สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสารภาพเลยวันนี้นั้นไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าผมนั้นจะมีการพูดอะไรพลาดผิดหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามนะครับโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายเรื่องทั้งเรื่องของพรรคเล็กนะครับท่านผู้ชมหรือว่าบางคนนั้นเรียกว่าเป็นพรรคปัดเศษต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้มีกระแสจากหมอวรงค์นั้นเนี่ยบอกให้พรรคเล็กทั้งหลายนั้นไปยื่นนะครับท่านผู้ชมผู้ตรวจการแผ่นดินเรื่องถูกละเมิดสิทธิ์ในการที่เปลี่ยนอะไรบัตรเลือกตั้ง1ใบ2ใบนี้นะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติเป็นการเลือกตั้งแบบรัฐธรรมนูญฉบับเก่า ซึ่งก็หมายถึงปี 60 นั้นนะครับท่านผู้ชมที่มีการเลือกตั้งเหมือนปี 62 นั้นก็อาจจะทำให้พรรคเล็กพรรคน้อยนั่นเนี่ยหรือว่าบางคนบอกว่าเป็นพรรคเศษคนอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมส่งปาร์ตี้ลิสต์ทั่วประเทศนั้นก็อาจจะทำให้พรรคนั้นได้คะแนนที่เขาเรียกว่าคะแนนไม่ตกน้ำนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะได้สสประมาณ1คนครึ่งคนประมาณนี้เข้าสภาหรือเปล่านั้นก็อาจจะส่งผลให้วันนี้นายวรงค์อาจจะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งหลักสี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มั่นโหนกอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวในการที่เสนอตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ลั่นว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดประยุทธ์ไม่ไหวนั้นก็สามารถที่จะให้หมอวรงค์เป็นแคนดิเดตแทนได้นั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมได้มาตั้ง 5,000 กว่าคะแนนแน่เฮ้ย900 กว่าด้วยนะ 5,900 กว่าคะแนนนั้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตกไป 2-3 คะแนนเดี๋ยวจะหาว่าด้อยค่ากันก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้อากาศยังไม่หนาวตามที่นายวรงค์เคยบอกไว้ว่าจะต้องหนาวแน่หนาวแน่แต่ปรากฏว่าฝนตกนะครับท่านผู้ชมความหนาวนั้นยังไม่ได้เยื้องกายเข้ามาเลยก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยตอนนี้นะเนี่ยหมอวรงค์มีแคนดิเดตหลายแคนดิเดตแล้วนะทั้งอดีตแคนดิเดตในการเลือกหัวหน้าเผ่าพรรคประชาธิปัตย์อดีตแคนดิเดตอะไรวะลงเลือกตั้งประชาธิปัตย์อย่างไรให้ชนะแต่ว่าชนะนั้นลืมเติมยากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปเป็น CEO พรรคนายสุเทพเทือกสุบรรณสุดท้ายก็ไปตั้งพรรคไทยภักดีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีเพราะว่าการออกรัฐธรรมนูญไอ้ที่มีการเลือกตั้งแบบบัตร2ใบนี้พรรคเล็กพรรคน้อยก็อาจจะอันตรธานหายไปนะครับท่านผู้ชมในสายลมหรือไม่นั้นก็ let it be ช่างมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งแล้วทั้งเรื่องของนายวรงค์นั้นก็ข้ามผ่านไปนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ดราม่าของ มาใครแล้ววะทิดสมปองนะครับหลังจากที่อะไรวะติ๋มทีวีพูเผยที่มานี่10 ล้านสมปองกู้เงินนอกระบบแล้วก็เปิดปมมาไปใช้ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ ได้มีการแตกหักกันแล้วครับท่านโดยติ๋มทีวีพูแถลงเดือดประกาศตัดขาดทิดสมปองแล้วก็ซัดว่าทะเยอทะยานอยากรวยไวนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องนี้ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ยินเสียงจากที่พระมหาสมปองได้ออกมาบอกแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยบอกว่าสมปองอยากจะรวยไวอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้ผมก็ต้องขอเป็นกลางนะครับรวยโอ้ยโอ้ยังไงดีวะเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปแล้วก็ได้ประกาศตัดขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ได้มีประชาชนบางส่วนสงสัยนะเนี่ยบอกว่ารายการอะไรแล้ววะเนี่ยของคุณมดดำคชาภานะครับท่านผู้ชมตีท้ายครัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะได้ไปเปิดบ้านของทิดสมปองที่มาจากติ๋มทีวีพูหรือเปล่านี้ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมทำไปทำมาไม่กี่วันหลังจากนั้นก็มีการขนของออกนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็อย่าเพิ่งวิจารณ์อย่างดุเดือดนะครับท่านต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งก่อน ก็มีการออกมาบอกจากทิศสมปองต่างๆนานาแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รายการที่มีสัญญาว่าจะจัดกันนั้นทิศสมปองก็ออกมาบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าจะไม่ได้มีรายการจัดร่วมกับติ๋มซีโฟไม่ใช่ใครแล้ววะ ติ๋มอะไรสักอย่างนี้นะครับโอ้ยขออภัยเว้ยเฮ้ยลืมชื่อกันดันหันก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเจอไอ้นั่นมากก็ไม่ได้อีกว่ะเพราะว่ายังไม่ได้เนื้อข่าวอย่างละเอียดนะครับท่านผู้ชมด้านคุณติ๋มทีวีพูอะไรนี้ก็อาจจะมีอะไรวะเขาเรียกสาเหตุของตัวเองนะครับท่านผู้ชมส่วนอดีตมหาสมปองนี่ก็อาจจะมีเหตุผลของตัวเองก็เป็นเหตุผลของตัวเองกันไปครับท่านแต่อันนี้ไม่ต้องเหตุผลของตัวเองเลยอันนี้เหตุผลของมึงเองใช่ไหมไอ้เทือกไอ้ไม่ใช่โดยไอ้เทือกมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโผล่หัวกระบาลไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมหลบเลยหลบหลังประยุทธ์แล้วก็ยิ้มแบบ โอ้ยขออภัยเว้ยเฮ้ยนัดไหมเนี่ยใช่เลยอ่านข่าวอยู่เนี่ยอย่าทำหน้าแบบนั้นอีกนะทำไม มันทุเรศไม่ใช่มันทุเรศนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้เทือกครับท่านชวนคนไทยมองโลกในแง่ดีฮะ โอ้โหไอ้หอกไอ้ไม่ใช่ไอ้หอกไม่มีไอ้เทือกชวนคนไทยมองโลกในแง่ดีเชียร์ประยุทธ์ไม่ยุบสภาอยู่ต่อจนครบวาระนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้วาระไหนครับท่านหรือว่าจะเป็นวาระสาราสีอะไรเนี่ยแล้วก็ไปพุ่งลงเมนหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่มันเป็นภาพที่น่ากลัวชิบหายเลยครับท่านก็ถ้าเกิดเห็นภาพนี้ตอนกลางคืนนี้ก็ต้องวิ่งนะครับ โอ้ยข้ามไปเลยก็เป็นภาพที่ จะแรงยังไงดีวะเนี่ยก็ให้ชวนคนไทยนะครับท่านผู้ชมสำหรับไปเทือกที่เป่านกหวีดจนจะติดเหงือกติดกระเดือกติดฟันหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นตัวค้ำให้ประยุทธ์ขึ้นมาเป็นนายกหรือไม่นั้นประชาชนมองกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้เสลอหาที่ยืนไม่หยุดหย่อนชวนคนไทยมองโลกในแง่ดีแล้วมึงไปเป่านกหวีดมันดีอะไรถอกไอ้ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อันนี้เรื่องนี้ใช่นะครับท่านผู้ชมเพราะปี57นั้นวุ่นวายวกวนในลุงตุงนางสังขยาแม้แต่กระทั่งการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์เมื่อปี57นั้นก็โดนในพวกหอกนี้นะครับท่านผู้ชมล้มการเลือกตั้งไปแล้วก็ส่งผลให้ประยุทธ์นั้นได้มายึดอำนาจจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็มีราคาหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่สำหรับผมนี้ราคาไม่ค่อยจะเยอะนะเนี่ยผมหันไปเชียร์หมอวรงค์แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะวรงค์หรือวัดลงนั้นไม่อาจแน่ใจโดยหมอวรงค์ก็อาจจะเจ็บปวดอย่างสุดตีนนะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นออกมากระทุ้งพรรคเล็กยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินล้ม บัตร2ใบล้มบัตร2ใบนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่ใช่ล้มเลือกตั้งนะก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมโดยบัตร2ใบนี้อาจจะทำให้พรรคเล็กนั้นถึงกับขั้นกล่าวอารวสารนะครับท่านผู้ชมความสูญพันธุ์นั้นอาจจะเข้าใกล้ขึ้นมาขึ้นทุกทีแล้วนะเนี่ยแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยพอใจนะบางคนก็บอกว่าไอ้พวกพรรคเล็กที่เป็นพรรคปัดเศษสวะบางคนก็บอกว่าเป็นพรรคไอ้เศษอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมคอคนแล้วก็นอนหนูก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรเอ้ยไม่ใช่คอคนคอควายแล้วก็นอนหนูถึงจะเป็นคนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นายวรงค์ก็ออกมาบอกว่าเนี่ยเคยยื่นไปแล้วนะแต่ศาลบอกว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องนะอะไรประมาณนี้ ก็ข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วกูจะอ้าปากอย่างไรกับข่าวแบบนี้ก็ไม่ ส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมปัญหาสภาล่มซ้ำซากนั้นดูเหมือนว่าจะฮอตฮิตติดเทรนมาหลายชั่วนาตาปีแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายครั้งอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวสภาที่ล่มซ้ำซากนี้หลังยืดเยื้อนานเกือบชั่วโมงครับท่านชวนหลีกภัยปะทะเดือดสสเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชม โดยสภาล่มครั้งที่2ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับทั้งที่ผ่านไป3วัน4วันแรกของเดือนนี้หลังยื้อเกือบชั่วโมงแล้วก็ไอพิเชษโอ้ยตายแล้วเฮ้ยพิเชษใครก็ไม่รู้ว่าซัดชวนโอ้ยขออภัยคุณพิเชษโอ้ยตาฝาดอันนี้ฝาดจริงโดยพิเชษนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าพิเชษเชื้อเมืองพานหรือเปล่าซัดชวนหลีกภัยยาวดีใส่ตัวยาวชั่วใส่คนอื่นเจอสวนกลับสุดท้ายไปต่อไม่ไหวองค์ประชุมไม่ครบแค่195นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยทำไมคุณอะไรวะเนี่ยคุณพิเชษบังอาจมาต่อว่าชวนหลีกภัยแบบนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวคุณต้องไปขายพุงปลานะไม่ใช่หรือจะใช่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประชาธิปัตย์สไตล์ครับท่านแต่ฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มนะเว้ยเฮ้ยฟังข่าวก่อนก็ได้มีการชัวไม่ใช่ชวนหลีกภัยมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยฐานะทางบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะเนี่ยยังได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่บ้านก็ขายพุงปลาอะไรประมาณนี้พอเพียงอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าสมัยเลือกตั้งรอบหน้านี้จะเป็นอย่างไรต่อแต่ที่แน่ๆนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยประท้วงว่าวันนี้ประธานซึ่งก็คือชวนหลีกภัยนั้นทำงานไม่เป็นกลางนะครับท่านผู้ชมทำให้นายชวนเอ้ยมึงจะชวนไปไหนนักหนาไม่ใช่มันชื่อเขาเอ้ยทำให้ชวนหลีกภัยสวนกลับว่าพูดอะไรก็ต้องย้อนดูตัวเองด้วยแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ลำเอียงแค่ลำข้างเอ้ยไม่ใช่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ลำเอียงในการทำหน้าที่ส่วนนายพิเชษแต่นายพิเชษกล่าวตอบโต้ว่าไม่เป็นไรครับท่านประธานมึงอย่าเพิ่งตายเอ้ยไม่ใช่ อย่าเพิ่งไอ้นั่นก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำไมวันนี้เครื่องมันฟิตอย่างนี้ก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมไม่มีสลุดสลวนเลยเว้ยเฮ้ยวันนี้โดยไม่เป็นไรครับท่านประธานก็ต้องดูแลตัวเองด้วยก็ต้องดูตัวเองด้วยท่านอย่ามาว่าผมยาวดีใส่ตัวแล้วก็เอาชั่วใส่คนอื่นตามสันดานได้ไม่ใช่ตามสันดานก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องที่ลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งสภาก็ล่มซ้ำซากไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้อาจจะเป็นการผลจากการ aftershock หรือเปล่านะครับที่ประยุทธ์แต่งตั้งใครเข้ามาแล้ววะนี่ไม่ใช่ประยุทธ์ไม่ได้ไอ้นั้นมานะครับท่านผู้ชมไอ้ที่วิปรัฐบาลคนใหม่อ่ะที่บอกว่าที่เข้ามาเป็นวิปรัฐบาลได้แทนคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นั้นก็เพราะว่าหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชมผมฟังดอกแรกแล้วก็กระแทกมากลางหัวหม่อมเลยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าหัวกระบาลก็อาจจะเป็นได้เข้ามาเพราะหน้าตาดีโอ้ยวีอ๋อไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณพ่อของคุณมดดำคชาภาตันเจริญนั้นซึ่งก็คือคุณสุชาติตันเจริญนั้นก็ได้เกิดปรากฏการณ์สอนมวยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมรวมถึงอนุพงษ์เผ่าจินดาด้วยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านหลังจากที่สสในสภานะครับท่านผู้ชมให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาชี้แจงตอบกระทู้อะไรสักอย่างนี้ อนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยก็ได้เสนอไปให้รัฐมนตรีช่วยนะครับท่านผู้ชมนิพนธ์บุญญามณีนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้มาอีกส่วนอันนี้สุชาติตันเจริญครับท่านรองประธานสภาคนที่1สอนมวยอนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วก็คุยรัฐมนตรีช่วยให้ชัดก่อนโยนตอบกระทู้อย่าทำสภาเสียโอกาสนะครับท่านผู้ชมก็ดูเดือดอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านนับว่าหาได้น้อยนะครับท่านผู้ชมสัญญาณแบบนี้นี้ที่ประธานสภาออกมาซัด บิ๊กบ็อกหรือว่าอนุพงษ์เผ่าจินดานี่นะครับท่านผู้ชมมันอาจจะหมายถึงว่าหมดความเกรงกลัวเกรงใจกันแล้วหรือไม่นั้นต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าทุกความเคลื่อนไหวในสภานั้นอาจจะเป็นการชี้ทางให้เราเห็นครับท่านว่าตอนนี้ในพรรคนั้นอาจจะไม่ได้มีดีเหมือนเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมการเลือกตั้งใกล้ขึ้นเข้ามาขึ้นทุกทีแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยนายสุชาติตันเจริญครับท่านก็ได้บอกไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมผมมอบไปแล้วแต่เขาไม่ว่างอ๋อนี่ของคนอื่นแต่สุชาติบอกว่าอยากฝากไปบอกว่าประธานสุชาติสอนมวยมาในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีเก่าจะมอบใครมาก็ควรจะมอบให้คนที่ว่างมาตอบจะได้ไม่เสียเวลาสภาและเสียโอกาสการตั้งกระทู้ถามของสมาชิกเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประเทศดังนั้นขอให้นายพัฒนาตั้งกระทู้ในสัปดาห์ต่อไปนายสุชาติกล่าวนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับโดยสถานการณ์ตอนนี้นั้นก็รู้สึกว่าโควิดนั้นจะคืบคลานเข้ามาใกล้ถึงหัวกระบาลบ้านหลายๆคนแล้วนะครับท่านผู้ชมเพื่อนผมก็ติดโควิดไปต่างๆนานาไอ้ร้านตัดผมนี่ก็ไป3วันแล้วก็ยังไม่อยู่นะครับเขียนว่าไปต่างจังหวัดก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนก็ยังไม่ได้ตัดผมสักทีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยในความอับปีของทรงผมไปด้วยอาจจะบอกว่าอุบาทไม่ได้นะเนี่ยเพราะมันแสกข้างเหมือนมหาไทยเลยว่ะพูดถึงรัฐมนตรีมหาไทยทรงผมก็ดันเป็นทรงมหาไทยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นข่าวที่นายสุชาติชมกลิ่นรองประธานสภาคนที่1ได้ออกมาสอนมวยนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะสอนมวยกันยังไงนะครับท่านผู้ชมอายุห่างกัน8ปีก็ยังกล้าเล่นกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับท่านผู้ชม1ใน3บทละอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่อะไรกันอีกวะเนี่ยเข้าใจผิดมา28ปีไว้เฮ้ยจู่ๆโบสถ์แล้วก็หอสวดมนต์อยู่บนที่ดินชาวบ้านขนาดเจ้าของยังงงนะครับท่านผู้ชมวันนี้แม้แต่พระแม้แต่เณรยังงงไม่พอเจ้าของที่ก็ยังงงด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนั่นเนี่ยกับเรื่องแบบนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆต้องติดตามสถานการณ์ของประยุทธ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไก่หงอยแล้วหลังจากที่ให้ประชาชนทั้งหลายนั้นหัดเลี้ยงไก่2ตัวกันบ้างนะเนี่ยแล้วก็อย่าเพิ่งฆ่านะเก็บไว้แดกไข่หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าทำไมสมองมันบรรเจิดได้อย่างนี้ผมอยากจะมีความคิดบรรเจิดแบบนี้บ้างนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่มีครับท่านโดยไอเดียระดับอบตนะครับท่านผู้ชมแต่เสลอมานั่งนายกผมได้ยินคนแบบนี้พูดแล้วผมก็ดีใจไอ้ไม่ใช่เศร้าใจหรือจะยังไงแล้วก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทำไมกูต้องอ้าปากกับข่าวแบบนี้ด้วยวะเนี่ยส่วนตอนนี้ใครที่กำลังคิดถึงคนที่ถูกหวยนะครับท่านผู้ชม90ล้านบาทนั้นถ้าเกิดเป็นผมถูกหวยนั้นกูเลิกจัด YouTube ทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าจัดทุกวันนี้ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนแล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยมันช้ากับการทำภาพหน้าปกนะครับถ้าวันไหนมาช้านะก็ต้องขออภัยเล็กน้อยถึงปานกลางรวมถึงวันนี้นั้นผิดพลาดทางเทคนิคหลายอย่างเลยทีเดียวครับท่านกว่าจะได้กดถ่ายอันนี้ก็เจ๊อ๋อ90ล้านหมดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หนุ่มที่เข้ามาเวลา10คนก็ไม่มีแล้วหันหน้าเข้าวัดแล้วก็เตรียมจับแมงอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆกับแมงกุจินะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมเปิดมาเห็นก็เลยอ่านต่อไปส่วนตอนนี้นะครับไม่ทราบว่าข่าวอัปเดตล่วงหน้ามาถึงไหนแล้วแต่ชาวปทุมแห่ให้กำลังใจบิ๊กแจ๊สนะครับท่านผู้ชมหลังมีกระแสจะโดนกกตแจกใบแดงนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมา จากชาวบ้านครับท่านกว่า200คนเดินทางมาให้กำลังใจพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบต.ไม่ใช่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านผู้ชมหรือว่านายกอบจ.เอ้ยทำไมชีวิตกูเป็นแบบนี้วะเนี่ยเปิดมาเจอหน้าประยุทธ์ก็หลอนไปหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชมนายกอบจ.ปทุมธานีแล้วกันเว้ยเฮ้ยก็อาจที่จะเป็นอย่างไรนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้มีการอัปเดตเข้ามานะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเมื่อคืนนั้นมีเข้ามาแบบนี้ซึ่งก็คือวันที่3กุมภาพันธ์เฮ้ยวันนี้วัน3 10 3เปล่าวะอ๋อ4แล้วเว้ยเฮ้ยวันนี้วันที่4แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องที่ออกมาไม่หยุดยั้งจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้พลังใบพลังแบดอะไรนี้ข้ามผ่านไปก่อนไม่ได้เกี่ยวกับข่าวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้แถลงเรียนบอกไปแล้วนี้จะสูญพันแหล่ไม่สูญพันแหล่นั้นไม่อาจทราบได้สำหรับพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมลงเลือกตั้งอย่างไรนั้นก็ชนะแต่ยากนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยและตอนนี้พรรคที่มาแรงจะแซงทางโค้งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจสำหรับพรรคกล้านั้นแต่ดูเหมือนว่าจะ ตายตอนจบนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่การเลือกตั้ง พื้นที่หลักสี่นี้ซึ่งเมียศิระก็ได้คะแนนจากผัวตัวเองตอนแรกได้ 35,000 37,000นะครับท่านผู้ชมมาดามหลีลงนี่เหลือ 7,000 เลยนะเนี่ยก็ส่งผลให้ประชาธิปัตย์ไม่ได้ส่งคนลงเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้พรรคกล้านั้นมีคะแนนขึ้นมาระดับหมื่นนี้ก็ถือว่า จะน่ากลัวหรือไม่ไม่แน่ใจแต่หลังจากที่ประกาศหนุนประยุทธ์นั้นก็ส่งผลให้คุณบรรยงพงษ์พันธ์นิดงงกันไปตามๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมว่าพรรคกล้านี้ แค่การเลือกตั้งซ่อมเขตเดียวนี้ส่งคนลงเลือกตั้งแล้วก็ถึงกับขั้นต้องประกาศหนุนอะไรแบบนี้เลยเหรอนั่นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่อันนี้ประชาธิปัตย์สายภาคใต้เว้ยเฮ้ยจัดทัพเตรียมเลือกตั้งใหญ่แล้วก็ลุมเฉ่งจี้ให้ปลดรัฐมนตรีลอยตัวไม่ดูแลสสนะครับท่านผู้ชมโดยนายกชายไม่ใช่นายกหญิงอ๋ออันนี้มันชื่อนี่ว่านายกชายฟิต ฟิตอะไรของมันก็ไม่แน่ใจเว้ยเรียกสสใต้ประชาธิปัตย์จัดกระบวนทัพรับศึกเลือกตั้งใหญ่เปิดรับฟังปัญหาด้านสสโวยรัฐมนตรีพรรคลอยตัวไม่ดูแลทำพื้นที่เตรียมจัดประชุมวางแผนกิจกรรมปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ภาคใต้ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมรอบนี้ก็ต้องจับตามองโดยถ้าเกิดสมมติมีการเลือกตั้งใหม่นี้พรรคที่มาแรงจะแซงทุกโค้งเลยหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามคือพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชม Connecting Connection เยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าที่หมายถึงนี้อาจจะหมายถึงนายนิพนธ์บุญญามณีหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะหมายถึงนายจุลินทร์นั่นก็โอ้ยฟังแต่ละทีแม่มึงเอ้ยเหนื่อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมนั่งฟังมันลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จโดยออกมาแล้วนะถ้าเกิดเป็นสมัยชวนขออภัยนะครับผมยังไม่รับรายงานแต่นายจุลินทร์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติจะพูดเรื่องการทำข้าวสารเขาก็จะวนเป็นอพอลโล 11 เลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับพรรคนี้ก็เป็นว่าตอนนี้ทุกท่านนั้น จงมองโลกในแง่ดีตามที่ไอ้เทือกบอกนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้เทือกแน่คนไทยชวนมองโลกในแง่ดีเชียร์ไอ้เบือกตู่มันไม่ใช่เชียร์ประยุทธ์มายุบสภาอยู่ต่อจนครบวาระนะครับท่านผู้ชมข่าวเสนียดแห่งปีก็ข้ามผ่านไปแล้วส่วนอันนี้ประยุทธ์ฟาดแรงถ้าอยากเลือกตั้งสภาต้องไม่ล่มลั่นพร้อมสู้ทุกดอกนะครับท่านผู้ชมโดยดอกไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมีตัวอีนำหน้าหรือเปล่านั้นผมก็บอกว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพที่ออกมา โอ้ยเสนียดติดปากติดกระเดือกติดฟันนะครับท่านผู้ชมข้ามผ่านไปก่อนส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยประยุทธ์ซัดอุเทนถวายทำลายชาติแล้วก็วอนให้พอได้แล้ววอนให้พอได้แล้วนี่ไม่ใช่เอสติมวอนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลั่นขู่ไม่เลิกปิดสถาบันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมมีลุงตุงนางสังขยาวุ่นวายไม่ว่าวนทั้งเรื่องของทิศมหาสมปองหรือว่าทิดสมปองนั้นกับติ๋มทีวีพูอะไรต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมนายสุชาติชมกลิ่นสอนมวย บิ๊กตู่แล้วก็อนุพงศ์ด้วยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจส่วนอันนี้อะไรกันอีกว่าเนี่ยตลาดแทบล้างคนขายติดโควิดเกิดหมดนะครับท่านผู้ชมแม่ค้าน้ำตาล่วงลินวอนช่วยหลายปีมีหนี้สินหลายคนมีหนี้สิน หลายวันนะครับท่านผู้ชมโดยการหยุด1วันของบรรดาแม่ค้าที่หาเช้ากินค่ำนั้นถ้าเกิดหยุดวันหนึ่งนั้นก็จะเป็นหนี้ทบนะครับท่านผู้ชมสำหรับบางคนที่มีภาระทางหนี้สินซึ่งไม่อาจจะไปกู้แบงค์ได้เพราะอาจจะไม่ผ่านเครดิตต่างๆนานานั้นก็ได้มีประชาชนหลายกลุ่มนะครับท่านผู้ชมหันไปพึ่งกับอะไรวะเนี่ยแอปกู้เงินออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมที่มันเก็บร้อยแล้วเท่าไหร่ไอ้แพงๆนั้นนอกระบบท่านอย่าเที่ยวใช้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองสถานการณ์อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องที่นายวรงค์ได้ไปเสนอเสลอหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะเนี่ยบอกให้พรรคเล็กส่งเรื่องในการที่จะโดนขโมยสิทธิ์ในการอะไรบัตร2ใบ3ใบนั้นให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นความฝันของหมอวรงค์ที่อยากจะได้เข้าสภาอีกสักครั้งหรือเปล่านั้นก็ช่างมันไปก่อนเลยครับท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน